โรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ โทษและภัยของยาเสพติด เธอ พี่คนนั้นเขาเป็นอะไร ทำไมมีท่าทางแบบนั้นล่ะ
เขาน่าจะติดยานะ เรารีบขึ้นรถกลับบ้านกันเถอะ
บรึ้น บรึ้น เอี๊ยด
คุณแม่ขา วันนี้หนูกับเพื่อนเจอคนติดยาด้วยค่ะ ท่าทางน่ากลัวมากเลยค่ะ
ลูกรู้ไหมว่ายาเสพติดมีโทษมากมายเลยนะ โดยมีโทษทางร่างกายดังนี้ สารเสพติดจะทำลายประสาท สมอง มีอารมณ์จิตใจไม่ปกติ วิตกกังวล เลื่อนลอย หรือฟุ้งซ่าน อาจเป็นโรคจิตได้ง่าย สภาพร่างกายซูบผอม หมดเรี่ยวแรง ผิวคล้ำซีด เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ง่าย เพราะความต้านทานโรคน้อยกว่าปกติ และเมื่อป่วยแล้วจะมีความรุนแรงมาก รักษาหายได้ยาก ระบบการควบคุมกล้ามเนื้อและประสาทบกพร่อง ใจลอย และเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุตลอดเวลา และหากรุนแรงมากๆ อาจจะเกิดอาการคลุ้มคลั่งถึงขั้นอาละวาด มีอาการเหมือนคนบ้า เป็นบ่อเกิดแห่งอาชญากรรม สำหรับโทษและพิษภัยต่อครอบครัวมีดังนี้ ความรับผิดชอบต่อครอบครัว ญาติพี่น้องจะหมดสิ้นไป ไม่สนใจจะดูแลครอบครัว สูญเสียทรัพย์สิน เงินทอง เพราะต้องนำมาซื้อยาเสพติด จนไม่มีเงินใช้จ่ายอย่างอื่น และต้องเสียเงินรักษาตัวเอง ทำงานไม่ได้ นายจ้างอาจจะเลิกจ้าง เพราะหมดความไว้วางใจ สูญเสียสมรรถภาพในการหาเลี้ยงดูครอบครัว นำหายนะมาสู่ครอบครัวและญาติพี่น้อง
โอ้โห ยาเสพติดน่ากลัวจังเลยนะคะคุณแม่
ใช่จ้า เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะลูก